ำหรับการ ทดสอบ ครั้งนี้นะครับ ก็คือว่าเราจะมี LED แสดงผลนะครับ 8 ดวงแบบนี้นะครับ โดยที่ LED แสดงผลตรงนี้นะครับ ก็จะทำการวิ่งไล่เม็ดไปแบบนี้นะครับ จากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมี Input อยู่ 1 ตัวเหมือนกันนะครับ คือตัว R volume นะครับ ที่ใช้ Input ที่เป็นแบบ Analog นะครับ R volume ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ในการควบคุม speed ของการกระพริบของ LED ครับ ดูนะครับ ถ้าผมเพิ่ม ลด speed ก่อนนะครับ ลด speed เห็นไหมครับ LED ก็จะเร็วขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าผมเพิ่ม speed นะครับ เพิ่ม delay นะครับ เห็นไหมครับ โดยใช้ R volume ตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะครับ มันก็จะทำการ เคลื่อนที่ช้าลงนะครับ ช้าสุดเนี่ยก็คือ 1 วินาทีนะครับ เนี่ยจะเคลื่อนที่ไป 1 วินาที ถ้าผมต้องการปรับ speed ให้มันไวกว่านี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะควบคุมได้ เห็นไหมครับ แบบ real time เลยนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คือไม่ต้องรอให้หมดรอบนะครับ นี่เร็วสุดก็คือตามองไม่ทันเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็สามารถที่จะควบคุมนะครับ ความเร็วช้าของการ วิ่งของ LED จากซ้ายไปขวาและขวามาซ้ายแบบนี้ได้ นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบอีกอันหนึ่งนะครับ ที่อยากจะท้าทายให้ทุกท่านนะครับ ลองทำดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะใช้ R volume ตัวนี้นะครับ ควบคุม speed การเคลื่อนที่ของตัว LED ของเราได้นะครับผม โอเคครับสำหรับ การทดสอบนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ